นี่เราจะพาเพื่อนๆมาเปิดร้านลับนะครับ ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นแพนะครับที่ว่าติดคลองบรรยากาศดีมากนะครับ ใช่ไหม แล้วร้านอยู่ไหนอะ ร้านอยู่ไหน ถึงแล้วนะครับ หอบเลยนะกว่าจะมาถึงอะ โกต๋อง เล่นซะ ในนี้เขาเรียกคลองอะไรเนี่ย สุดคลองบางกอกน้อย สวัสดีครับแม่ค้า โกต๋อง โกต๋องบะหมี่ต้มยำนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมน้ำนะครับ อืออร่อย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเปิดร้านลับนะครับ ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นแพนะครับที่ว่าติดคลองบรรยากาศดีมากนะครับ ที่ว่าร้านโกต๋องนะครับ ตอนนี้เราก็มาจอดรถที่วัดโพเอนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้เป็นสีดำด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปถัดไป ก่อนใครนะครับเพื่อนๆ เมื่อกดแล้วพร้อมแล้วเราไปกันเลย เมื่อสักครู่นี้เรามานะครับ เราก็ถาม ชาวบ้านหรือกรรมการวัดนี่นะฮะที่อยู่ในนี้เขาบอกว่าให้เดินตามหินกรวดไปเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่จะมานะครับ แนะนำให้ปักหมุดมาที่วัดโพเอนนะครับ เพราะว่าถ้าเราปักหมุดไปที่ร้านเนี่ย คือ จี พี เอส จะพาเราวนไปอีกไปอีกฝั่งหนึ่งของคลอง ตอนที่มานี่ก็ บินเดี่ยวเที่ยวไทยก็ขับรถวนไปหลายรอบนะครับ กว่าจะเข้ามาจอดที่นี่ได้ แล้วก็ สุดท้ายก็คืออยู่ในวัดนี่นะฮะแล้วก็เดินตามทางหินกรวดไปจนสุดทางนะครับ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นทางหินกรวดเดินไปนะครับ เราจอดรถเสร็จแล้วก็เดินเดินมาตามทางนี้นะครับ ออกมาทาง ทางที่เข้าเนี่ยครับ ทางประตูที่เข้ามาแล้วก็เดินตาม ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือจะเป็นทางหินกรวดนะครับ ลับจริงๆครับทางนี้ เมื่อกี้นี่แม่ค้าเขาบอกว่า ไม่ต้องเรียกเขาหรอก เขาจะไปร้านโกตอง ลับมากนี่ครับ เดินผ่านกล้วยตานีก่อนนะครับ ร้านลับจริงๆ ลับมากๆ เราต้องว่ายน้ำข้ามไปอีกป่ะเนี่ย ใช่ไหม แล้วร้านอยู่ไหนอะ ร้านอยู่ไหน เหตุผลที่บอกว่าร้านลับนะครับเพื่อนๆ ดูเลยนะครับนี่ ลับจริงๆ นี่ฮะ เราน่าจะเดินไปจนถึง คลองเลยป่ะครับ มาที่นี่คือก๋วยเตี๋ยวลุยสวนดวงแท้ นี่ข้างๆจะเป็นคลองคลองนี่ไง คลองไส้ไก่เขาเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร เนี่ยเขาเรียกคลองไส้ไก่คลองร่องแล้วก็ ยกล่องขึ้นมา ยกล่องขึ้นมาเขา ใช่ยกล่องขึ้นมาเขาจะไว้สำหรับรถอะไรเงี้ย ไอ้ต้นมะพร้าว แล้วเขาก็เลี้ยงปลาได้ด้วยข้างล่าง จากที่จอดรถก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับเพื่อนๆได้เหงื่อหนึ่งแล้ว <laughs> นี่ ทางมันแคบต้องหลบให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อน โอ้ มีน้ำด้วยมีน้ำด้วย ถึงแล้วนะครับ หอบเลยนะกว่าจะมาถึงอ่ะ โกต๋อง เล่นซะ โกต๋องอาหารตามสั่ง ราดหน้า ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับนี่บรรยากาศนะครับนี่ ก็จะมีเรือนะครับวิ่งผ่านไปมานะครับ สวัสดีครับแม่ค้า
จ้า
โกต๋องโกต๋องโกต๋องลุยสวนเนาะเฮ้ย
ค่ะ
<laughs> เมื่อกี้มาลุยสวนมาจะถอยอยู่แล้วเมื่อกี้มีอะไรใครมั่งครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ ต้มจืดต้มยำอะไรเงี้ยค่ะ
เปิดนานยังครับโกต๋อง
ผมผมลงมาทำมาแปดปีแล้วครับแต่แม่เขาเมื่อก่อนเขาขายอยู่ประมาณสี่สิบกว่าปีครับ
โอ้ ที่แม่ขายอยู่ก็เป็นชื่อนี้ไหมฮะ
แม่ขายไม่มีชื่อครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ลูกค้าเยอะเนาะเสาร์อาทิตย์นี่จะขายหมดประมาณกี่โมงฮะ
บ่ายโมงกว่าๆไม่ถึงบ่ายสองก็แล้วแต่
อ๋อ อ๋อครับ
แน่นอนครับผม
วันธรรมดานี่หมดหมดหมดช้ากว่าป่ะฮะ วันอาทิตย์ที่เสาร์อาทิตย์ที่คนเยอะกว่าไหม
วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
อ๋อ นี่นะครับโอ้อันนี้อะไรครับเนี่ย
แล้วก็ต่อต่อต่อจาก
มาแห้งต้มยำครับ
มาม่าแห้งต้มยำนะครับนี่
ตรงนี้นะ ตอนนี้เสร็จแล้ว
ครับตอนนี้เราก็สั่งไปแล้วครับ บะหมี่ต้มยำแห้งแล้วก็เส้นหมี่ น้ำตกหมูแล้วก็ เส้นเล็ก ต้มยำนะครับ เดี๋ยววันนี้เราชิมกันสามอย่างดูนะครับว่า อะไรจะอร่อยที่สุด <laughs> ว่าชิมก๋วยเตี๋ยวมาก็หลายร้านแล้วก็อยาก อยากพาเพื่อนๆมาที่เนี่ยร้านนี้ลับจริงๆครับ ลับ ลับแบบลับสุดตาเลยเดินมาผ่านสวนมานะฮะถ้าใครไม่รู้ถอดใจก็คงถอยกลับกลางทางนะครับ แต่เราไม่ถอยนะครับวันนี้เรา ยืนยาวต้องมาให้ถึงให้ได้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับ ดูนะบรรยากาศก็จะเป็น เนี่ยเป็นริมอันนี้คลองบางกอกน้อยนะครับ คลองบางกอกน้อยก็จะมี บ้านอยู่ทั้งสองข้างทางนะฮะ เป็นบ้านทรงไทยก็มีนะฮะที่ยังอนุรักษ์ไว้อยู่ร้านนี้ก็จะเปิดประมาณแปดโมงกว่าๆนะครับปิดก็ประมาณบ่ายสองหรือของหมดก็ก็คือปิดนะครับไม่มีของขายตอนที่เดินผ่านวัดมาก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับมีหลายร้าน กระดิ่งเขาคุยกันบอกไม่ต้องเรียกเขาหรอกเขาจะมาร้านโกต๋องอ้าว เขารู้ได้ไง อ่าตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับบะหมี่ต้มยำนะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมน้ำนะครับ อือสุดยอดเลยผมว่ารสชาติเขากำลังดีนะ แบบ ไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากอ่ะคือกลมกล่อมเลยเป็นต้มยำก็จริงแต่ว่ามัน มันมีรสชาติของ ถั่วในหนึ่งชามนะก็จะมีลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นให้สองลูกนะครับ หมูเด้งให้นะครับมีหมูเด้งให้ นี่นะครับดูดิดูเส้นเนี่ย อืม บะหมี่เขาเส้นลวกนุ่มมาก นุ่มมาก เมื่อกี้ไปยืนดูเขาเขาบอกว่าสูตรของเขาเองเขาใช้ ผักแล้วก็น้ำลวกแล้วก็ลงไปทีนึงก็เอาเส้นลงไปคลุกแล้วขึ้นมาใส่ชามอีกทีนึง เพื่อให้ชามเนี่ยมีอุณหภูมิร้อน คล้ายๆกับการดื่มไวน์หมูของเขานะครับจะเป็นหมูเป็นช่วง ติดมันนิดๆมันทำให้นัวให้นุ่ม อืม ถ้าใครอยากกินนะ กินแบบครบทุกอย่างนะ ก็ต้องมาไวๆหน่อยเนี่ยวันนี้มามา เราสั่งเส้นเล็กไปแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ชิมเพราะว่าหมดแล้ว เขาเปิดแปดโมงอ่ะมาสักแปดโมงฮะมาถึงนี้ประมาณสักแปดโมงกว่าก็ได้กินแน่ๆเดี๋ยวเราจะมาชิม บะหมี่ต้มยำแห้งกันนะครับนี่ฮะ จะชิมให้อร่อย อันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำแห้งนะครับเพื่อนๆ ก็มีหมูเด้งด้วยนะครับเหมือนน้ำนะฮะแต่เปลี่ยนจากน้ำเป็นแห้งกันนั่นเองครับ
เอออย่างนั้นแหละพ่อนั่นดูดีกว่าอีก
นมถ้วย
เอออย่างเงี้ยแหละ
จะไปอยู่แล้วนมถ้วยนมถ้วยเรียกผลไม้ให้หน่อย เปิดฝาหน่อยได้ไหมเนี่ยแนว อ้าวจะหมดแล้วมาขายทำไม <laughs> เอากินถ้วยเป็นเป็นเป็นอะไรฮะ เนี่ยเปิดดูหน่อย อ๋อนี่ครับนมถ้วยหนูเลย รับมาจากไหน จริงเปล่า วันหลังจะไปรีวิวที่บ้านนะทำเองอ่ะ อ้าวพ่อค้ารอนี่มาเฮ้ย โอ้ไม่น่าใส่หน้ากากเลยอ่ะ พ่อค้ารอ กล่องอะไรกล่องอะไร เอามากล่องหนึ่ง โอ้ ดูดูพุงก่อนที่ถามก่อนถามดูพุงก่อน อยากรอเหมือนพ่อค้าบ้างอ่ะ นี่ครับ เห็นนะนี่ครับยี่สิบบาทนะครับ โอเค ขอให้รวยขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสามใบ แบ่งพี่ใบนะ
ในใจ
เอาใจเรือ อืมมันมันดี อร่อย
โอ้ไม่อิ่มเหรอ
เรียบร้อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยว สอง ขนมถ้วยหนึ่ง นี่จะมีแม่ค้า แม่ค้าเรือขนมนะครับอุ้ยระวัง ขายอะไรบ้างครับแม่ค้าขายอะไรบ้างเนี่ย
ขายน้ำแข็งใสจ้า
น้ำแข็งใสเหรอน้ำแข็งขุ่นไม่มีเนาะ มีแต่ใสๆเนาะ น้ำแข็งเย็นทุกน้ำแข็งเย็นทุกก้อนไหม <laughs> เย็นทุกก้อนนะ
เอา น้ำแดงค่ะ
สองอย่างสิบห้าสามอย่างยี่สิบค่ะ
ทองอะไร ทอง
นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือไอ้ขนมหวานเรือนะครับเราเคยกินแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือวันนี้เรามากินขนมหวานเรือเนาะ น้ำแข็งใสเรือ นะครับ ขายนานยังครับแม่ค้าเนี่ย
ขายได้สามสี่เดือนแล้วค่ะ
โอ้สามสี่ปีแล้ว
สามสี่เดือน
อ๋อสามสี่เดือน <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆน้ำแข็งใสนะครับ น้ำแข็งใสได้บรรยากาศนะครับที่นี่ในนี้เขาเรียกคลองอะไรเนี่ย สุดคลองบางกอกน้อยต้องพายเรือตามหาบัวลอยนะครับ
อันนี้เอาน้ำแดง
เอาน้ำแดงค่ะ
อันนี้ นี่นะครับน้ำแดง โว้เพิ่มความหวานเข้าไปครับด้วยนมข้น
กินไปแล้วเนี่ยสั่งนี่ไง
นี่ครับ
เอาอะไร
สองอย่างสิบห้าสามอย่างยี่สิบค่ะ
เอาสองอย่าง เอาสามอย่าง เอายี่สิบบาท มีอะไรบ้างเนี่ยเอานี้ เอานี้ อันนี้มันแล้วก็ เอาสับปะเลอเนี่ยฮะ <laughs> เอาสามอย่าง นี่ ลูกชิดลูกชิดถ้าลูกไม่ชิดพ่อจะชิด นี่นะครับ สองอย่างสิบห้าสามอย่างยี่สิบนะครับเพื่อนๆชามเบลเลอร์เลยนะครับ
ทุกอย่างสามสิบก็มี
อ๋อทุกอย่างสามสิบนะครับ
อันนี้เอาน้ำแดงน้ำเขียวคะ
อันนี้เอาน้ำเขียวครับ เราจะ ทานน้ำเขียวกันนะครับ น้ำเขียวนะครับไม่ใช่น้ำขิง นะ เรียบร้อย ได้นมข้นนิดนึง <laughs> นี่เรากินยันร้านปิดเลยเนี่ย จะบ่ายสองละ
หมดคาถ้วย
กิน กินยันร้านปิดนะครับ กินยันนมหวานอะ
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะเขาอาบน้ำเหรอ
นี่ครับโกตองนะครับโกตองเจ้าของร้านนี้นะครับ
ครับผม
โกตองเปิดนานยัง
ผมเปิดมาแปดปีแล้วครับ
แปดปีแล้วเนาะ
แต่เมื่อก่อนแม่ขายอยู่บนบ้านอ่ะ ตั้งแต่ผมเรียนนะครับ
ครับ
ก็แม่ขายมาสักสี่สิบสี่สิบปีได้อยู่บนบ้านนะ
ครับผม
ก่อนจะมาเรียนครับ
เออ ร้านร้านนี้เปิดกี่โมงนะโกตอง
โดยปกติแล้วอ่ะ เปิดเก้าโมงถึงบ่ายสอง
อ๋อหรือแล้วแต่ของจะหมดใช่ไหม
ครับผม คือถ้าลูกค้ามาก่อนก็ทำให้ทานได้ แต่ร้านยังอาจจะจัดไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่ผม
นี่โกตองติดผมอยู่นะ
ครับ
เส้นเส้นเล็กผมยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ได้ครับ
มีแต่บะหมี่กับเส้นหมี่ให้ผมนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มานะครับ พรุ่งนี้ผมรอนะครับ
<laughs> อร่อยอะอร่อย
อร่อยเนาะ
สูตรคิดอร่อยเลยอะ
โอ้
นี่สูตรที่มาจากแม่ป่ะ
แม่บางส่วนแล้วผมก็
มาปรับปรุงเองใช่ไหม
ประยุกต์ขึ้นมาบ้าง
ประยุกต์ขึ้นมาเองอ๋อครับเพื่อนๆนี่คือโกตองนะครับ
ครับผม
ก๋วยเตี๋ยวโกตองนะครับ
ครับผม
ท่านที่จะมาก็จอดรถที่วัดโพเอนะครับเดินเข้ามานะครับผ่านสวนมาก่อนนะครับต้องพยายามนิดนึงนะเมื่อเมื่อตอนที่มาผมจะถอยอยู่แล้วนะแต่ว่ามันต้องมีดิมันต้องมีต้องมีเดินเรื่อยเออเจอจริงๆเห็นมอไซค์จอดเป็นแถวเลยนะครับให้โกตองฝากร้านกับเพื่อนๆหน่อยที่จะมาทานที่นี่นะฮะ
อ๋อ ก็ถ้ามากันหลายท่าน ก็ เอ่อพยายามเลยจะมาช่วงมาเที่ยงฮะเดี๋ยวจะรอนานเกรงใจอะครับผม นะครับ
<laughs> เก่ง พ่อค้าเกรงใจใช่ไหม
เกรงใจที่นั่งรอแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
โอเคครับเพื่อนๆนี่คือโกตองนะครับมาริมรสความอร่อยนะครับมีเมื่อสักครู่นี้ก็ริมรสความอร่อยไปแล้วอร่อยสุดยอด
<laughs> ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
เยี่ยมมากเลย
ขอบคุณครับ
นะครับก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องบินเดี่ยวเที่ยวไทยด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะไปชิมที่ไหนติดตามชมกันนะครับ